สวัสดีครับวันนี้อยู่กับช่องแฟนเพจ ถ่ายเล่นๆนะครับ และช่อง YouTube ถ่ายเล่นๆนะครับ วันนี้เราอยู่กับ อี พี ที่สองนะครับ ของ เจ้าโซนิคนะครับ ที่ทำการเปลี่ยนพัลเซอร์คอยนะครับ นี่ครับตัวปัญหาที่จ่ายไฟไม่เต็มนะครับ เป็นอันเก่าที่ เสียแล้วนะครับ แต่ซื้อตัวใหม่มาเปลี่ยนแล้วครับ ประกอบเสร็จยัง เสร็จแล้ว เดี๋ยวให้เจ้าตาล ดูสายไฟนะครับ ว่าตรงไหนมีรั่วมีขาดบ้างครับ วันนี้เราได้อยู่กับร้านทอมอเตอร์นะครับ และช่อง YouTube ทอร์เรซิ่งช็อปนะครับ อะไรออนไลน์นะครับ
เทหมดแล้วพี่
สยัง ลองเก็บเก็บ เอาผ้าเช็ดมาพันก่อนนะ
เดี๋ยวไงก็ต้องนี่ใหม่เหมือนเดิม
อ๋อจะลองก่อนใช่ไหม
ใช่
เดี๋ยวใช้
ต้องไล่สายไฟใหม่เหมือนเดิม
เดี๋ยวจะให้น้องตาลลองก่อนนะครับ น้ำมันท่วมบอกน้ำมันออก ต้องขับดีๆนะครับ เบรกหลังไม่มีครับ ตอนมาตอนแรกกระตุกกระตักขับไม่ได้นะครับ ช่วงนี้อากาศร้อนมากครับ บ่ายสามน่าจะ ฝนตกนะครับ ดูสถานการณ์แล้ว เมฆดำเริ่มมาแล้ว ต้องเชนเกียร์ไว้นะครับ รถไม่มีเบรกครับเลยลอง ไม่เต็มที่นะครับ มันดีกว่าเก่าเนาะ อันเก่านี่กระตุกกระตักขับไม่ได้ไหม
ใช่
เดี๋ยวเราเก็บสายไฟ ให้น้องเขาหน่อยนะครับ กลัวมันไปช็อต
เดี๋ยวที่หลังเดินก็ต้องมาไปท้าย
คาบูยิ่งจะไม่ค่อยดีด้วย เป็นอันเสร็จแล้วครับ เจ้าโซนิค อี พี ที่สองนะครับ ใส่น้ำมันเครื่องไปเลย
ไปแล้วพี่
หมดแล้ว
ทำไมเหมือน
เราได้เก็บเราจะเก็บสายไฟเล็กๆน้อย
ใช่ ทำให้มันย่อเฉยๆไงต้องมาไล่ตรงไปท้ายด้วย
สภาพรถไอรอนแมนนะครับ <laughs>
ทางที่
ถ้าไม่เปิดไม่รู้นะนี่ ถังเนี่ย
ทางที่
พร้อมที่จะบินน่ะรถคันนี้
ความรู้สถานการณ์
จะเอานี่ใส่ก่อนเอาน็อตนี่ใส่ก่อน
ที่หลัง นะครับ
ทำอะไร ทำอะไร ฮะ
อะไร
ทำอะไร ฮะทำอะไร
ไม่ได้ทำอะไร
ฮะ ผมขอฝากคลิปเป็นเพียงเท่านี้นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ เพจถ่ายเล่นๆช่อง YouTube ถ่ายเล่นๆและช่อง YouTube ทอ Racing Shop นะครับ อะไรออนไลน์นะครับ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับ สวัสดีครับ